เริ่ม
อันนี้ข้าวคั่วที่เรายำแซ่บนะคะเนี่ยเราก็คั่วเองเราก็จะใส่เครื่องสมุนไพรไปด้วยนะจ๊ะ ให้หอมคั่วให้เหลือง คั่วเองปั่นเองนะจ๊ะอันนี้
เขาอยากให้ลูกค้าได้กินของแบบ
รสชาติหอมๆแบบทำแบบ
อร่อยเนาะ
จ้ะแล้วก็ไม่เขาเรียกอะไรนะไม่ต้องมีเชื้อรามีอะไรเราแบบเราทำเองจริงๆค่ะ
เราพยายามใส่ใจนะ
ที่ไหน จ้ะ
เพื่อให้ลูกค้าแบบได้กินของสะอาดนะครับ
จ้ะนี่เลย
เรากินยังไงเราก็อยากให้ลูกค้ากินแบบนั้นนะครับ
นี่ ก็จะเหลืองมันก็จะหอม
มันจะหอม
อันนี้
ใบมะกรูดเนาะ
ลวก กับข่าเราใส่ข่าใบมะกรูดลงไปคั่วเลยค่ะ
ข่าด้วย เนี่ยครับเคล็ดลับความอร่อย ใครอยากจะปั่นข้าวคั่วหรือจะไปคั่วทำเองก็ได้นะครับเนี่ยแค่นี้ก็หอมแล้ว
แต่ต้องใช้ ข้าวเหนียวนะคะ มันถึงจะอร่อยแล้วก็หอม
หอมมาก
มาดูวิธีการลวกไข่ปลากันนะคะอันนี้เราน้ำมันจะเดือดแล้วเราจะเบาไฟ ให้น้ำมันนิ่งค่ะแล้วเราก็เอาเครื่องตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปเพื่อดับกลิ่นคาว แล้วเราก็จะเอาอะไรรองนะคะตะกร้าแล้วก็กระชอน
ไข่สวยมากนะเม็ดใหญ่มาก
เม็ดใหญ่ค่ะวันนี้ไข่เบอร์ใหญ่วันนี้มียำเมนูไข่ปลานะคะมันหมดมา 2-3 วันและนี่เพิ่งจะมาค่ะสวยมากเลยเม็ดเบลอเลยนี้เราก็จะทิ้งลงไปเลยนะคะใส่แช่ไว้ กะเวลาเอาเราบอกไม่ได้ว่าประมาณกี่นาทีอันนี้เราต้องคอยดูเอาเองค่ะเพราะไข่หนึบๆเราก็ใช้ได้แล้วไปล้างน้ำเย็นทีนี้เรามาดูไข่ปลากันนะคะเราทิ้งไว้สักพักนะเราก็มาบีบดู อุ้ยร้อน นี่เลยเนี่ยเม็ดมันก็จะแข็งๆนุ่มๆและเนี่ยได้แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปโดนน้ำเย็นกันนะคะ นี้เราก็แช่น้ำเย็นไว้สักพักนึง เพื่อให้เม็ดมันทรงตัวนะคะ จะได้ไม่สุกเกินจะได้เป็นยางมะตูมกินแล้วไม่แข็งอะค่ะนี่เม็ดสวยเลยค่ะ เราก็จะล้าง ที่เป็นไข่ๆออกด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอย่างอื่นต่อนะคะ อันนี้เราก็มาดูการนึ่งหมึกนะคะนี่เราจะต้องเรียงหมึกให้พอดีกับช่องตัวปลาหมึกนะคะเรียงให้พอดีกันแล้วเวลาหมึกสุกมันจะสวยพอดีแต่ต้องให้น้ำมันเดือดพุ่งเลยนะคะถ้าน้ำไม่เดือดพุ่งหนังหมึกมันจะไม่สุก ก็มาปิดเดี๋ยวปิดไว้สักพักเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะต่อไป อึ๊บ โอเคเลย จ้าทีนี้เรามาดูนะว่าไข่หมึกจะได้หรือยังนี่ได้แล้วค่ะนี่เราก็จะเอาไปวางให้เย็นแล้วเพื่อบรรจุใส่กล่องไปที่ร้านนะคะอันนี้ไข่ต้องดูให้ไข่มันแข็งนะคะเนี่ยเราลองกดดู ให้ไข่มันแข็งมันถึงจะยำแล้วอร่อยแล้วก็มันค่ะเข้ากับน้ำยำได้ดีอันนี้เราใช้วิธีการนึ่งเราไม่ได้ลวกนะคะ นี่เลยให้ดูกันสดๆวันนี้หมึกตัวไม่ค่อยใหญ่แต่ไข่แน่นนะคะเพราะว่าเรือใหญ่ไม่ได้ออกแต่เราก็จะใช้ได้เหมือนกันเราก็ใส่จำนวนมากขึ้นให้ลูกค้าได้กินได้อร่อยอร่อยมากขึ้นค่ะ เรามาดูทำวิธีการต่อไปของเรานะคะ ขั้นตอนต่อไปนี่เลยคือการเตรียมมะนาวของเราจ้ะ วันนี้เราใช้10โลกันเลยนะจ๊ะวันละ10โล บางวันก็10โลกว่าค่ะ12โล13โลแล้วแต่วันนี้เราพอมีมะนาวเหลืออยู่บ้างที่เราอัดน้ำแข็งไว้ เราจะแช่ให้ถึงน้ำแข็งนะคะเพราะเราใช้เป็นมะนาวสดอันนี้เราจะคั้นใหม่ทุกวันเหมือนกัน นี่เลย เราคั้นกันให้ดูเห็นๆนะคะ ว่าเราใช้สดจริงเขียวจริงเราไม่ใช้มะนาวเหลืองนะคะมะนาวเหลืองมันจะมีกลิ่นโอต้องเป็นเขียวมันถึงจะหอมเรา ใช้น้ำมะนาวสดๆเลย ตอนนี้ถูกหน่อยนะคะมะนาวไม่แพงมาก ช่วงก่อนก็เกือบ100นะคะแต่ตอนนี้เหลือสักประมาณ65ได้แล้วค่ะ65 50 45แล้วแต่บางวัน แต่เบอร์ที่ใช้อยู่ประมาณนี้ค่ะไม่เกิน60บาท ตอนนี้นะคะถ้าเบอร์โบก็จะแพงหน่อยแต่น้ำดีอยู่นะคะนี่ เราให้ดูมะนาว
กิโลได้กิโลกิโลได้
อันนี้2โลเราจะได้800 ml นะคะเท่ากับขวดน้ำดื่มเราจะใส่ขวดน้ำดื่มไว้ นี่เลย2โลเท่ากับ1ขวด800 ml เท่ากับขวดน้ำดื่ม นี่เลย คั้นเสร็จแล้วเราต้องแช่เย็นไว้นะคะ เพื่อไม่ให้มะนาวเปลี่ยนรสชาติกลิ่นมันก็จะคงเดิมหอมเหมือนเดิมค่ะ ยังอยู่ขั้นตอนนึ่งนะคะนี่นึ่งกุ้งกุ้งเราก็ได้แล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดูตอนนึ่งนะคะ ตอนนี้กุ้งเราได้แล้วตัวโตๆเหมือนกันเลยเราจะต้องนึ่งให้ได้พอดีไม่สุกเกินแล้วก็ ไม่นั่นเกินนะคะเนื้อมันจะเด้ง นี่เราก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปพักไว้ให้เย็นแล้วเราก็จะใส่กล่องไปที่ร้านกันจ้า นี่เรามาดูวิธีการคั้นมะนาวของเรานะคะ กดต้องกดทีเดียวนะคะเนี่ย ถ้ากดหลายทีมันจะมีความขมของเปลือก นี่เลย กดทีเดียวต้องเรียงฝาให้มันชัดเจนด้วยนะคะ นี่ต้องเวลาใส่ลูกลงไป นี่เลย ต้องให้ชัดเจน พอใส่ต้องใส่ต้องไปสองทีละลูกนะคะไม่ได้คั้นได้ทีหลายลูกมันจะหักอันนี้ของเราหักไปหลายรอบแล้ว ทีเจอมะนาวลูกแข็งๆน้ำไม่ค่อยมีมันก็จะหักนะคะเนี่ย นี่เลยน้ำก็จะออกมาเยอะมาก นี่เลยค่ะ เราก็จะกรองเม็ดไปในตัว กดต้องกดครั้งเดียวนะคะท่านผู้ชมถ้ากดหลายรอบแล้วมันจะขมค่ะ ลองเอาไปทำดูได้นะคะวิธีคั้นมะนาว แต่ถ้าเราคั้นไม่เยอะใช้มือกดไปกับไอตัว กดที่มันเป็นตัวรองของที่หนึ่งรองนี่ก็ได้นะคะ นี่เลยเห็นไหมคะน้ำมันจะออกมาเยอะมากเวลาเรากดต้องเรียงแบบฝาชนฝา เปลือกชนเปลือก <laughs> จะเรียกว่ายังไงดี ต้องจับคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยจับคู่กันอย่างเงี้ยใส่เข้าไปนะคะพอคั้นออกมามันก็จะได้น้ำดี ผิวเปลือกก็จะไม่ขมด้วยค่ะ น้ำก็จะเยอะเดี๋ยวเรามาดูว่า1ถ้วยเราจะได้ประมาณ เท่าไหร่ของขวดนะคะ ใกล้จะเต็มแล้ว นี่เลยค่ะดูคนคั้นนะคะ ต้องกดให้มั่นนะคะ เอาเลยกดใกล้จะได้ยังคะลองดูดิ
ปิดไปก่อน
นี่เลยค่ะ1ถ้วย นี่ค่ะ ได้เกือบได้ครึ่งขวดเกือบครึ่งขวดแล้วนะคะนี่ดูใกล้ๆเลย ซูมเข้าไป นี่ค่ะเกือบ
แยกมาข้างในก่อน
ครึ่งขวดแล้วค่ะ นี่เลย นี่เรามาดูมะนาวกันนะคะวันนี้ได้น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วันนี้ได้แค่ประมาณ3ขวดครึ่งเองนะคะนี่เกือบ4ขวดไม่เต็มที่น้ำไม่ค่อยดี แต่เปรี้ยวปรี๊ดเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูการแกะหอยนะคะ นี่เลย แกะไปก็ต้องดูไปด้วยนะคะว่าในตัวหอยมีโคลนไหมเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีโคลนเราก็สะกิดออก นี่แฝงน้ำทิ้ง ล้างเกลี้ยงแล้วถึงจะเอาไปโยนนะคะ ตัวหอยเราก็จะขัดไว้แล้วแล้วก็ลวกนี่เราก็จะแฝง ให้โคลนออก เพื่อได้ลูกค้ากินแล้วจะได้ไม่มีกลิ่นเหม็นโคลนหรือเหม็น สาบอะไรนะคะนี่มันจะเป็นสาบโคลนที่เราอยู่ในตัวหอย ต้องล้าง ก็แซะให้สวยพอดีแล้วก็เป็นหนึ่งตัว นี่ค่ะ นี่เราต้องดูให้สะอาดนะคะนี่ ได้ทำแล้วเสร็จแล้วก็แฝงๆแล้วไปนะคะนี่เราต้องแกะแล้วก็ต้องล้างในตัวหอยอีก ล้างทั้งข้างนอกทั้งข้างใน แต่นี่หอยเราจะลวกแล้วนะคะนี่ เกลี้ยงแล้วก็เก็บได้ ตัวไม่ค่อยใหญ่นะคะจะเบอร์กลางๆใหญ่มากเราก็ มันจะได้น้อยสำหรับลูกค้าเราก็ใช้เบอร์กลางๆเนี่ยค่ะเนื้อแน่นเนี่ย
จะได้แต่ละตัว
<laughs> แกะไปเรื่อยๆค่ะ แกะจนเสร็จ แล้วนะคะจะได้หอยประมาณนี้เลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำข้าวคั่วกันต่อเลยนะจ๊ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเจ๊หนึ่งเก็บแพ็คก่อน ก็จะมาเลือกนี่นะคะมาปั่นข้าวคั่วเราก็จะเลือกข่า ที่เป็นท่อนใหญ่ๆออกแต่ส่วนใบมะกรูดเราปั่นไปได้เลยนะคะมันจะเพิ่มความหอมไปด้วย ขานี่มันจะปั่นไม่ได้มันจะเป็นใยๆนะคะมันไม่ละเอียด แต่เราได้กลิ่นหอมมันตอนเวลาคั่วแล้วนะคะเนี่ย ที่หมดยัง หมดแล้วเรามาปั่นกันเลยนะคะ ดูการปั่นข้าวคั่วกันนะคะนี่ ค่ะปั่นให้พอดีพอดีนะคะไม่ละเอียดเกินถ้าละเอียดเกินมันจะเป็นแป้งนะคะเนี่ย แล้วเราก็มาจบคลิปกันแค่นี้นะคะฝากตามเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากด้วยนะคะวันนี้เราพามาชมกันแล้วกับวิธีการเตรียมของเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ